นอกหน้าต่างม่านฝนทิ้งตัวลงมาหนักหน่วง แสงเดือนนั่งมองเม็ดฝนที่ไหลเลื้อยตามกระจกเป็นทางยาวๆ ในบ้านชื้นเย็น แต่ใจกลับอุ่นเพราะกลิ่นของดินที่ลอยมากับลม เวลาฝนตกท้องทุ่งก็เหมือนเปิดร้านอาหารใหญ่ แสงเดือนคิด พลางยิ้มกว้าง ของอร่อยมากมายจะพากันออกจากรูจากดินจากน้ำ เธอคว้าตะกร้าหวายสานใบเล็กที่วางอยู่ข้างตัว วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการล่าสมบัติของชาวนา ของขวัญจากฟ้ากำลังรอเธออยู่ รองเท้าบูทสีเขียวคู่เก่า เหยียบย่ำลงบนดินโคลนที่อ่อนนุ่ม เสียงจวบจวบดังเป็นจังหวะ แสงเดือนเดินเลียบตามคันนาที่น้ำเริ่มเอ่อท่วม ที่แรกที่เธอแวะคือริมบ่อนน้ำหลังบ้าน แสงเดือนค่อยๆ จุ่มมือไปในพงหญ้าที่เปียกชุ่ม และก็เจอหอยโข่งตัวโตสีเข้ม ที่หลบซ่อนอยู่ในกอหญ้า ต่อมาเธอเห็นฟองอากาศผุดๆขึ้นมาที่ริมคันนา เจ้าปูขี้อาย เธอกระซิบ และใช้ไม้เรียวๆเขี่ยเบาๆ ก่อนจะจับปูนาตัวอวบๆใส่ตะกร้า ตะกร้าของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ หอยโข่งกับปูนาส่งเสียงเบาๆ เป็นเพลงของการเก็บเกี่ยวความอิ่มเอมใจ แสงเดือนแวะที่สุดท้ายที่ลำธารเล็กๆ เพื่อหาปลาตัวเล็กที่ว่ายทวนน้ำ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตะกร้าของเธอเต็มไปด้วยอาหารอันโอชะทั้งหมด แม่ของแสงเดือนยิ้มรับ เธอจัดแจงล้างผักบุ้งและยอดตำลึงอ่อนเพื่อเตรียมลวก กลิ่นหอมฟุ้งของจี่ปูนาที่ย่างบนเตาถ่านเริ่มโชยมา ปลาตัวเล็ก ถูกเสียบไม้และปิ้งจนเนื้อกรอบนุ่มใน ใกล้กันนั้นคือครกหินที่เตรียมไว้สำหรับตำน้ำพริก น้ำพริกผักลวกสีเขียวแดงจัดจ้านวางเคียงคู่กับจี่ปูนาหอมๆ แล้วปิ้งปลาตัวเล็กๆกรอบๆ มื้ออาหารเรียบง่ายของคนชนบทมักเป็นมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดเสมอ